สวัสดีครับ SIAM SIDECar ก็กลับมาพบกับท่านลูกค้าที่ เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็สนใจในการทำธุรกิจขนาดย่อมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของรถพ่วงข้างเพื่อการพาณิชย์รุ่น SC03 Big Size ก็คือคันนี้นี่เองนะครับเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรถรุ่นพ่วงข้างรุ่น SC03 นะครับรุ่น Big Size นะครับซึ่งเป็นรถพ่วงข้างเพื่อการพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการเปิดร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องการให้ลูกค้านั่งทานข้าวที่ร้านได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายกันนะครับว่ารถพ่วงข้างสเปคนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเรามาแนะนำตัวรถกันก่อนนะครับรถพ่วงข้างรุ่นนี้ก็เหมือนกับรถพ่วงข้างรุ่น SC03 ตัวมาตรฐานนะครับก็หลังคาจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับโครงสร้างเหล็กอุตสาหกรรมหนักทั้งหมดเชื่อมด้วยระบบ CO2 ทั้งระบบนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงสูงพอๆกับรถยนต์นะครับคือ CO2 เนี่ยมันคือระบบการเชื่อมเหล็กที่ ในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่เขาใช้กันนะครับซึ่งมันจะให้ความคงทนแข็งแรงนะครับแล้วก็การยึดเกาะกับตัวเหล็กเนี่ยนะครับจะมีความแข็งแรงที่สูงมากนะครับรับแรงบิดรับแรงกระชากได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นระบบ CO2 ก็จะเป็นที่นิยมใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง SIAM SIDECar เราก็ใช้ระบบนี้ด้วยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นตัวหน้าท็อปนะครับซึ่ง จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสที่เราใช้ก็จะเป็นสแตนเลสเกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องครัวนะครับเพราะว่า SIAM SIDECAR เรามีคอนเซปต์ที่ว่าเราต้องการจำลองครัวนะครับในโรงแรมเนี่ยออกมาสู่ริมถนนนะครับซึ่ง วัสดุที่เราใช้ทั้งหมดก็จะเป็น food grade นะครับแล้วก็จะมีความสวยงามจะมีความสะอาดสะอ้านนะครับดูน่ารับประทานนะครับเพราะฉะนั้นสแตนเลสที่เราใช้ก็ จะเป็นสแตนเลสที่เป็นเกรด A นะครับแล้วก็เราเรียกได้ว่าเป็นสแตนเลสที่เป็น food grade นะครับก็คือเกรดเดียวกับที่ทำเครื่องครัวนะครับพวกหม้อพวกอะไรล่ะกระทะพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นเกรดเดียวกันนะครับอันนี้อย่างอันนี้จะเป็นธุรกิจขายบะหมี่นะครับบะหมี่จับกังนะครับก็จะมีช่องใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับก็เอาไว้ลวกเส้นกับน้ำซุปนะครับโอเคถัดลงมาก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะครับซึ่งเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่อยู่2อย่างก็คือหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นซุ้มล้อบังพวกน้ำนะครับแล้วก็ เวลาเราไปเหยียบน้ำเหยียบอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะป้องกันการกระเด็นขึ้นตัวรถนะครับแล้วก็เป็นป้ายโฆษณาด้วยตรงนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับซึ่งไฟเบอร์กลาสข้อดีของเขาก็คือจะทนแรงบีบได้นะครับเวลากระแทกก็จะไม่บุบนะครับมันจะไม่ดูดความร้อนอย่างหลังคาไฟเบอร์กลาสตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาเราตากแดดนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนนะครับมันเป็นวัสดุชั้นเยี่ยมเลยในการที่จะประกอบรถขายของนะครับเวลาเจอแดดเจออะไรพวกนี้นะครับอย่างคันนี้เรา จอดรถมานานแล้วนะครับเนี่ยเอามือจับได้สบายๆเลยครับ นี่จอดรถมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะตากแดดตั้งแต่เช้าเลยแดดแรงด้วยนะครับช่วงนี้แดดแรงด้วยนะครับเอามือจับได้เลยนะครับมันไม่ดูดอมความร้อนนะครับแล้วก็มันมีความสวยงามมันไม่เป็นสนิมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวัสดุชั้นเยี่ยมในการประกอบรถนะครับ ระบบพ่วงข้างของเราก็จะมีระบบเบรกที่ตัวพ่วงข้างด้วยนะครับ โอเคถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเมนูนะครับซึ่งทุกคันจะมีอยู่แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถังน้ำแข็งขนาด 80 ลิตรของตราดอกบัวนะครับตรงนี้ช่องใส่ถังแก๊สนะครับถังแก๊สก็จะเป็นขนาด 7 กิโลกรัมนะครับหรือว่า 15 กิโลกรัมก็ได้ช่องตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับเวลาเราขายของกลางคืนนะครับเราก็จะสามารถที่จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เปิดไฟส่องสว่างได้ก็คือขายได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เก้าอี้นะครับเวลาเราเปิดร้านเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเก้าอี้จากตรงนี้ไป วางให้ลูกค้านั่งทานอาหารที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะครับว่าเวลาเราเปิดร้านเราจะทำไง รถคันนี้ SIAM SIDECar เราออกแบบมาให้เป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าให้มันเบ็ดเสร็จในคันเดียวกันเลยนะครับเวลาเราขี่ไปแล้วก็อยากทำธุรกิจแล้วก็อยากเปิดร้านเนี่ยสามารถที่จะเปิดร้านได้ทันทีนะครับ อันนี้พื้นที่โฆษณาด้านหน้านะครับอันนี้เป็น ตัวโค้งๆเราออกแบบไว้ให้มันมีความโค้งมนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคไฟสัญญาณนะครับเราจะมีให้ด้วยเป็นไฟหรี่ที่อยู่ข้างล่างติดตรงซุ้มล้อนะครับเป็นมาตรฐานทั้งคันนะฮะรถคันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นะครับตรงนี้เป็นประตูเปิดได้นะครับ ตรงนี้เป็นประตูเปิดได้เวลาเราจะ maintenance ทำความสะอาดอะไรพวกนี้สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับโอเคสมมุติว่าเราอยากเปิดร้านแล้วนะครับตอนเย็นเนี่ยนะครับเราอาจจะทำธุรกิจตอนเย็นนะครับตอนเย็นเราอาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเลิกงานนะครับทำงานประจำอยู่แล้วก็ตอนเย็นเป็นอาชีพเสริมนะครับเราก็จะขี่ตัวร้านตัวเนี้ยนะครับขี่ไปเลยนะครับแล้วก็ไปหาตลาดนัดหรือว่าหน้าเซเว่นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับที่คนเดินเยอะๆนะครับทีนี้เราก็จะมาเปิดร้านกันนะครับพอขี่ไปถึงจุดหมายเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะเปิดร้านละโอเคเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าเปิดร้านยังไงตอนแรกนะครับเราก็จะหยิบตรงนี้ก่อนนะครับเอาเก้าอี้ออกมานะครับหยิบเก้าอี้ออกมาก่อนเลยนะครับพอหยิบเก้าอี้ออกปั๊บ เอาเก้าอี้มาตั้งไว้นี่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องกลมๆเห็นไหมฮะตรงนี้คือที่ใส่เก้าอี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปเปิดร้านนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะสไลด์นะครับซึ่งจะมีกลไกอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบิดนะครับลูกบิดตัวล็อกไม่ให้ล็อกเขาเรียกว่าไม่ให้ตัวโต๊ะเนี่ยมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเราก็จะคลายตัวนี้ออก นะฮะคลายตัวนี้ออกมีสี่ด้านนะฮะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เราคลายตัวนี้ออกนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราคลายออกเลยพอคลายออกปั๊บนะครับ ทีนี้เราก็ดึงมันออกมาดึงโต๊ะตัวนี้ออกมา นี่ค่อยๆดึงออกมาเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคนี่ดึงออกมาแล้วเนาะ โอเคดึงมาอย่าเพิ่งสุดนะครับให้มันประคองไว้แบบนี้ก่อนนะครับให้มันเอียงๆแบบนี้ก่อน นะครับ ด้านใต้นะครับด้านใต้เราจะมีขาเก้าอี้เราจะมีขาโต๊ะตัวเล็กๆตัวเนี้ยนะครับด้านใต้เราก็จะเอากลอนเปิดกลอนตัวนี้ออกมานะครับเรามีกลอนตัวนี้อยู่ เปิดกลอนตัวนี้นะครับแล้วเอาขามันลงมา เห็นหรือยังครับ โอเคเดี๋ยวผมตั้งก่อน เราตั้งขาไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ดึงมาให้สุดเลยครับ โอเคเราก็จะได้ละนะครับโอเคเปิดร้านได้ละ ทีนี้ ต่อไปนะครับต่อไปก็คือ เอาเก้าอี้มาวาง นะครับ หยิบเก้าอี้มาวางเลย เปิดร้านง่ายๆนะครับเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราอย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเพราะว่าร้านพวกนี้ก็คือ เปิดง่ายเก็บง่ายนะครับแล้วก็เวลาเราเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยก็ ขับทั้งร้านเนี่ยกลับบ้านได้เลยนะครับมันไม่ยุ่งยากนะครับ มันค่อนข้างที่จะ success ในตัวเดียวกันนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับสวยไหมฮะ โอเคนะครับก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ SIAM SIDECar เข้ามาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวนให้ดูรอบๆเลย นะครับเก้าอี้เราก็ใส่ได้นะครับ4ตัว6ตัวใส่ได้นะครับก็ไม่น่าเกิน6ตัว นะครับอันนี้เราก็เปิดร้านเรียบร้อยแล้วเวลาเราทำครัวเราก็ทำบนนี้เลยครับ มีตู้กระจกมี น้ำอะไรฮะไอพริกดองนะครับมีพริกป่นอะไรอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบมาตรฐานเลยนะฮะแบบมาตรฐานจะเป็นแบบนี้นะครับของ SIAM SIDEcar รุ่น SC03 รุ่น Big Size ของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกอย่างจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับลูกค้าท่านนี้สั่งเพิ่มเติมมาก็คือติดไฟส่องสว่างเพราะว่าเขาจะขายตอนกลางคืนด้วยนะครับไฟส่องสว่างของเราที่เราใช้เราก็จะเป็น ไฟ LED นะครับ LED หลอดเดียวรุ่นใหม่เลยประหยัดพลังงานแล้วก็ให้ความสว่างสูงมากตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของใต้หลังคาอันนี้เป็น accessory เสริมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเปิดด้วยนะครับตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ เปิดได้นะครับ เวลาเราเปิดร้านบางทีอาจจะต้องเปิดประตูท้าย ในการเร่งไฟนะครับเพื่อให้มันระบายความร้อนออกนะครับ โอเคลูกค้าท่านใดนะครับถ้าสนใจที่จะ มาทำธุรกิจในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นภัตตาคารเคลื่อนที่นะครับก็มันจะ success เลยในรถคันเดียวกันนะครับเป็นมาตรฐานเลยของ SIAM SIDEcar นะครับ ขายได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับหรือว่าบะหมี่นะครับหรือก๋วยเตี๋ยวหรือไอศครีมของหวานนะครับรถคันนี้คันเดียวทำได้ทุกธุรกิจนะครับ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ติดตามเรานะครับคลิปหน้าถ้าเราทำรถสวยๆเสร็จออกมาอีกแล้วอีกหนึ่งคันอีก2คันอีก3คันเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาโชว์แบบนี้อีกนะครับ โอเคคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ